สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมทุ่งนะคะ แน่นอนว่าเจอกันในช่องทนายพ่อลูกอ่อนกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเจอหนูพ่อก็ถ่ายอยู่ แล้ว ทุกคนคงจะสงสัยว่าเป็นคอนเทนต์ที่เท่าไหร่นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
เรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องชมทุ่งค่ะ
ชมทุ่ง วันนี้เรามาที่ทุ่งนาของใครคะ
ของคุณยายค่ะ
คุณยายหนูใช่ไหมคะ คุณยายอยู่มีมีนาอยู่ แล้วก็คุณยายหนูที่ที่นาของคุณยายหนูเลี้ยงอะไรฮะ
ใช่ค่ะ บัวได้ยินเสียงไหมคะว้าวอยู่ทางนู้นนะคะ
ฮะ วัวแล้วไงนะ
ว้าวอยู่แถวนั้นนะคะ
อยู่แถวนั้น
ใช่ดูสิ
เอ้ยเราดูสิ
มันห่างไหม
อุ้ย เอ้า มีวัวตัวใหญ่ เราซูมเข้าไปดูหน่อย มีวัวตัวใหญ่ เอ๊ะแต่ตะกี้ตะกี้เห็นวัวตัวเล็กด้วยนะ วัวตัวเล็กไปไหน
มันมีลูกสองตัวค่ะ
วัวตัวเล็กไปไหน อันนี้เป็นแม่วัว อันนี้เป็นแม่วัว
ลูกวัวอยู่ไหนก็ไม่รู้
ลูกวัวไปไหนแล้วลูกวัว
ไปวิ่งข้าม
อ๋อ ไหนคะ วันนี้เรามาสำรวจที่นา เป็นยังไงบ้าง เจออะไรบ้าง น่าสนใจ
เจอสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งค่ะ นี่ก้มลงมาดูสิคะ
อ๋อ
เห็นต้นไม้นี่ไหม
ต้นไม้นี่ อ่า หนูรู้ไหมว่ามันคือต้นอะไร
ดูลองจะหักหน้าดูแต่
ขึ้นมาทั้งต้นเลย
ใช่
มันคือต้นข้าวลูก
นั่น ใช่ค่ะ
มันคือต้นข้าว อ๋อ นี่มันคือต้นข้าวนะครับ
แล้วนี่ก็คือฟาร์ม
ต้นข้าวที่เก็บแล้ว ฟางค่ะ ฟาง มันคือฟางข้าว
ใช่ค่ะ
ฟางข้าวอันนี้เขาเอาไว้ให้วัวกินนะคะ
มีเยอะมากเลยวัว
วิ่งดีๆนะคะ
ไหม
เราอยู่แค่นี้ เราอยู่แค่นี้ อ้าวนี่ไง ถอยมา น้องเพลงถอยมา มาแล้ว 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 ตัวไหนจุ้น ตัวไหนจ้านจ้าเนี่ย อุ้ย
น้ำลายเยิ้มเลย
ไม่ทำอะไรหรอกจ้า ไม่เอาลูกไปไหนนะจ้า แค่มาชมแค่นั้นเอง จอม มาเล่นกับลูกเท่านั้นเอง ไหนนะ ไหนนะจุ้น ไหนนะจ้าน น้องเพลงดูสิ ไหนจุ้นจ้าน
นุ่นจุนนุ่นจาน ตัวอยู่ข้างแม่สุดคือจุนแต่ตัวอยู่ห่างๆ ด้าน
ตัวใหญ่คือจุ้นตัวเล็กคือจ้าน
ตัวตัวตัวเล็กคือเจ้าจอม
อ๋อตัวเล็กคือจอมอ๋อตัวใหญ่จุ้นจ้านตัวเล็กเจ้าจอม อ๋อไม่ใช่ชื่อแม่เราเข้าใจผิดแล้ว โอ้ Let's speak English for the cow. Speak English for the cow.
Come on ยืน Come on.
<laughs> Why? Why do you not come? Come on จุนสี Come on จุนสีมณีเด้ง
มันอยากมาเล่นกับเพลงอะตัวเล็ก
เราไปดูที่ทำน้ำกันดีไหมคะ
โอเค ไปค่ะ
ที่ทำน้ำก็อยู่แถวนี้
ไปเลยค่ะ
ไปที่ทำน้ำเอาตัวมือไป
ที่ทำน้ำคืออะไรครับ
ที่ทำน้ำเป็นที่ทำน้ำผมในแสนสนุกเลยค่ะ
ที่
เวลาทำแล้วมันสนุกมาก
อ๋อ
เชื่อหนูค่ะสนุก
แล้วเขาทำน้ำไว้ทำอะไรอะครับ
เอาน้ำไปไว้ล้างมือเลี้ยงวัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อไปเลี้ยงวัว ที่นานอกจากมีวัวแล้วมีต้นข้าวแล้วมีอะไรอีกครับ
ไก่
ไก่ โอ้อย่างนี้ไก่ก็มีของกินเพียบสิมีต้นต้นข้าวด้วยอ่ะ ใช่ไหมครับ
ไม่ไก่อยู่ฟากโน้นค่ะ
ไก่ที่นี่เขาเลี้ยงยังไงเอ่ยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงด้วยอะไรเขาให้ไก่กินอะไรครับ
ข้าว
กินข้าวอ๋อใช่เราเขาอยู่ที่นาเนาะ
เป็นเมล็ดข้าวอ่ะ
อ๋อ ไหนครับไก่อยู่ไหนครับ
เราเดินออกมา มันอยู่ตรงโน้นนะคะ
โอเคไปที่ทำน้ำเลย
มันจะขึ้น
มีเถียงนาน้อยด้วยนะครับจริงๆแล้ว คราวหน้าเราอาจจะมานอนที่เถียงนา สนใจไหมถ้าเกิดมานอนที่เถียงนา ทำยังไงครับทำน้ำ ว้าว โอ้ทำน้ำเยอะๆทำน้ำเยอะๆทำน้ำเยอะๆโอ้โห อันนี้น้ำนี่เอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ โอ้ เหนื่อยไหมครับทำน้ำ โอ้โห สนุกไหมครับเครื่องทำน้ำ
สนุกมาก
ตั้งตั้งชื่อเครื่องว่าอะไรเอ่ย
ช่างตั้งชื่อว่า อือ ไม้ดันน้ำค่ะ
หา
ต้องเรียกว่าไม้ดันน้ำ
ไม้ดันน้ำ
ก็คือแบบทำแบบนี้นะคะ one two three แล้วได้
โอ้ โยกทีเดียวเอง โอ้ โอเค เรารู้จักเครื่องทำน้ำและน้ำล้นแล้วด้วย เราไปแนะนำเถียงนาน้อยหน่อยสิครับ ว่าเป็นยังไง
เถียงนาน้อยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่เถียงนาเขามีเก็บอะไรเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
ไปดูเถียงนาทางนี้ค่ะ
อ่ะไปเร็วๆครับ เอาไปเร็วๆครับโอ้นั่นไงมีวัวอีกตัวหนึ่งวัว
อันนี้คือวัวของยายอยู่อะค่ะ
อ๋อวัวของยายคุณยายมี
อันนี้เป็นวัวแม่ค่ะ
คุณยายมีวัวหลายตัวเลยเหรอครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่ร่มสบายๆดูแอ่งน้ำอะค่ะ
อ๋อมีน้ำมีบ่อปลาด้วย ข้างในเขาน่าจะเลี้ยงปลาอะไรครับ ปลาช่อนมีไหม
น่าจะมีค่ะ
ปลานิลมีไหม
มี
โอ้โห
เบื่อจะมี
อะไรอะ
โอ้
มีปูด้วยเหรอ อ๋อเข้าไปดูสิครับ เอ้าอันนี้กองอะไรเอ่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยอันนี้คือกองอะไรฮะ
กองฟางค่ะ
กองฟาง กองฟางนี่เขาเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ให้อาหารวัวค่ะ
อ๋อ อ๋อนู่นไงนู่นไงมีไก่ มีไก่ เราไปดูไก่ด้วยไปดูไก่ด้วยอ๋อ
ไก่ด้วยนะคะ
โอ้โห มีไก่กุ๊กเยอะแยะเลย ว้า มันเฮ้ยมันจะตกน้ำไหมนั่นน่ะ
ไม่
มันจะตกน้ำไหมอ่ะ
ไม่
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ตอนตอนตอนที่อยู่ที่บ้านยายผ่านนะคะ
ครับ เป็นยังไงครับ
คือแบบหนูได้จับลูกไก่ด้วยค่ะ
อ๋อมันเป็นยังไง จับลูกไก่
มันนุ่มมาก
กับตุ๊กตาล่ะ
มันนุ่มกว่าตุ๊กตา
อุ้ยจริงอ่ะ นุ่มกว่าตุ๊กตาด้วยเหรอครับ แล้วแล้วพอจับแล้วมันร้องปะ
ใช่ค่ะ ไม่ร้องค่ะ
ไม่ร้องแต่
มันขยับขาสบายใจ
โอ้แล้วพอจับแล้วแล้วลูกเอาไปทำอะไรครับ
เอามาสัมภาษณ์ความรู้สึก
สัมภาษณ์ไก่อุ้ยแล้วไก่ตอบว่าไงอนุถามว่าไงไปสัมภาษณ์ไก่
ก็หมายถึงหนูสัมภาษณ์ว่าการจับลูกไก่เนี่ย
อ๋อ
มันนุ่มขนาดไหน
อ๋อฮะ อ่าแล้วทีนี้เป็นยังไงต่อ
ก็แบบมันนุ่มกว่าตุ๊กตาค่ะ
โอ้ยเจ๋งเลยมันนุ่มกว่าตุ๊กตาด้วยเอ้า
ใช่ค่ะนุ่มกว่าตุ๊กตา
เอ้านั่นมีอะไรห้อยอยู่
กล้วยค่ะ
ไปดูหน่อยสิครับ
กล้วยให้วัวกิน
อ้าวไม่ใช่กล้วยคนหรอกหรือ
ไม่ใช่
ไปดูหน่อยสิดูหน่อยสิดูหน่อยสิอ้าวนี่ไม่ใช่กล้วยคนแต่เป็นกล้วย
วัว
โอ้นี่มันคือกล้วยวัวกินนะไม่ใช่กล้วยคนแย่เลยคนไม่มีอะไรจะกินเลยนู่นนะครับไก่เยอะแยะเลยครับอ๋อ
มีที่นั่งไก่ด้วยค่ะ
โอ้โห มีอะไรนะครับ
มีที่นั่งไผ่ด้วย นั่งวัง นั่ง
แคร่ไม้ไผ่ อันนี้อะไรนะครับ
แค่ไม้ไผ่
อ๋อ ตอนแรกบอกที่นั่งไผ่ โอ้ เป็นแคร่ไม้ไผ่น่านอนนะ
หนูหนูมานั่งเพราะว่าลืมนะคะใส่ข้าวเท้า
อ๋อฮะ อ๋อ สะบัดทรายออกสิ โอ้ เยี่ยมเลยเถียงนาเนี่ย น่าสนใจมากเดี๋ยว มาคราวหน้าพ่อมานอนที่เถียงนาดีกว่า
หนูไปไหว้ยายทานะคนเดียว
หนูมาไหม
ไม่
เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็
ทำไมไม่มา
กลัววัวกินติ้น
เอ้ย เอ้ย
กลัววัวขุดขุดขวิดเทน
ปิดเต็นท์
กลัววัวขวิดเต็น
โอ้ยมันจะปิดทำไม
อ๋อ นี่เตา นี่เตา
จะไปปิดทำไม
มีเตาด้วยค่ะ นี่เตาค่ะ
เตาไว้ทำอาหารเหรอครับ
อืมเอาไว้เผาไม้อะเนี่ยมีสระบัว มีสระบัวด้วยค่ะ มีสระบัวด้วยเลยค่ะ
โอ้
มีไก่ด้วยค่ะ
เราไปดูบ้านวัวกันดีกว่า
ไก่ค่ะ ไม่งั้นมันวิ่งต้องแอบมอง
อุ้ย
แอบมองเธออยู่หน้าจ้ะเธอมีเรื่องมั่งเลย
อุ้ย อุ้ย โอเค ต่อไปเราพาไปดูอะไรครับ
นี่คือสระบัวค่ะ
นี่คือสระบัว อืม ไหนต่อไป ไปดูบ้านใคร
ไปดูว่าดูอ่ะ
อ๋อ วัวยังมีบ้านเลย
ผักด้วย
อ๋อ
ต่อต่อไปวัวตอนเย็น
ว้า นี่บ้านบัว อุ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ <laughs> สีดำๆนี่ สงสัยเป็นถ่านแน่เลย ฮะ
ปุ๋ย
ฮะ ตกลงเป็น เป็นอุนจิวัวเหรอครับ
น่าจะใช่ค่ะ
ฮะ
นี่ดิ
นี่ก่อกองไฟให้วัวหน้าหนาว
เหม็นด้วย
ใช่ใช่มันเหม็นมาก
อุนอุนจิวัวเปล่า
ขี้วัวว่าอะไรเนี่ยแม่
นี่สระบัวสวยด้วยลูกตอนนี้
แม่ได้ขี้วัว ขี้วัว
<laughs> ลองจับดูสิมันนิ่มไหม
เอ๊ะ
วิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์
<laughs> วิชาวิทยาศาสตร์สำรวจขี้วัวกัน
เย่
นี่สระบัวนี่ตกเย็นบัวหุบหุบตอนตอนเช้า
ฮะ
เอาละค่ะเราก็มาเจอต้นมะม่วงนะคะดอกเยอะแบบนี้ผลก็ต้องออกเยอะค่ะ
อืม คาดว่าในอีกสักประมาณสามเดือนข้างหน้า น่าจะได้กินลูกมะม่วงหรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อ โอเค เราจองไว้ก่อนเลยครับ เขียน เขียน เขียนชื่อไว้บนใบเลยครับ ของน้องเพลง
เดี๋ยวยังไง
เขียนชื่อบนใบเลย เอาดอกไม้เขียนชื่อบนใบเลย
ไม่เอามันมีมด
<laughs>
เราจะไปที่กระต๊อบอีกหลังค่ะ และหนูก็ชอบเดินลุยน้ำมากเลย
ไปเลย
มันอยู่ที่แค่ที
ไปเลย โอเค ไอ้ที่เห็นเป็นนูนๆอยู่ตรงนั้น คืออะไรครับเนี่ย
เจ้าเขาค่ะ
เตาเผาถ่าน เอ๊ะแล้วเขาเผายังไงเนาะ
ก็เขาเอาไม้มากองกันแบบนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็จุดไฟข้างใต้แล้วไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ
เอา
แล้วก็เอาไว้หุงข้าวค่ะ
อ๋อถ่านนี่เอาไว้หุงข้าวเหรอครับ
ค่ะ
โอ้เอางั้นเราก็เอาไปขายได้สิถ่านนี้
ถูกต้อง
แน่นอนเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของคนไทยนะครับ ว้าสุดยอดเลยวันนี้เรามาดูนากันนะฮะ แล้วก็ได้เห็นอะไรบ้างนะ เห็นวัว
วัว ดอกไม้
ดอกไม้มะม่วง
มะม่วง
แล้วก็บ่อปลา
ใช่ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมในการที่จะ ทำน้ำให้วัวกิน
ค่ะ
อ๋อ เอาล่ะสำหรับตอนนี้มันก็ ครบถ้วนที่เราพาดูแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลากันแล้วครับ วันนี้ ล่ำลาท่านผู้ชมหน่อย
งั้น กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราทำใหม่นะคะ
ควรกดแชร์ได้ไหมครับ
ควรค่ะจะได้มีประโยชน์ต่อเพื่อนเพื่อนของ คนที่ดูคลิปอยู่นะคะ
ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีคร
บ๊ายบายค่ะ
ับ